เมื่อเวลา 14:40 น.วันที่ 14 ตุลาคม ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ภายหลังจากที่นายปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์หรือบอยปกรณ์พระเอกหนุ่มชื่อดัง ได้เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน กรณีเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปเป็นเวลากว่า 4 ชั่วโมง โดยระหว่างที่บอยปกรณ์ลงมาบริเวณด้านหน้า อาคารเจ้าตัวได้มุ่งตรงไปที่ผู้เสียหาย ที่กำลังนั่งรอคิวเข้าแจ้งความก่อนที่จะยกมือไหว้พร้อมกล่าวคำขอโทษ บอยปกรณ์ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าหลังเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนรู้สึกโล่งใจมากขึ้น แต่ไม่ได้สบายใจ ซึ่งได้ชี้แจงตามข้อเท็จจริง โดยมีเอกสารยืนยันยอมรับรู้สึกผิดที่มีส่วนทำให้มีผู้เดือดร้อน และเสียหายจำนวนมาก โดยวันนี้ได้มีผู้เสียหายบางรายเข้ามาขอบคุณที่ตนออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง แต่ตนไม่สามารถรับคำขอบคุณเหล่านี้ได้ บอยปกรณ์เผยอีกว่าที่ใช้เวลาสอบปากคำนาน เพราะขึ้นไปทำหลายอย่างทั้งเข้าให้ปากคำ พร้อมกับได้มีการส่งหนังสือสัญญาต่างๆ ทั้งหนังสือสัญญาจ้าง และหนังสือสัญญาที่ตัวเองขอยกเลิกสัญญาจ้าง และมีการลงบันทึกประจำวันพร้อมกับแจ้งความในส่วนคดีของตัวเอง เมื่อถามได้ดูบอสพรไปออกรายการโหนกระแส หรือไม่บอยปกรณ์กล่าวว่าได้ดูแล้วเพียงเล็กน้อย แต่ไม่ทราบว่าที่พูดในรายการนั้นออกมาจากใจจริง หรือไม่ขอไม่แสดงความคิดเห็นให้ประชาชนตัดสิน และในส่วนของสามบอสดาราดังตน ยังไม่ได้มีการพูดคุย แต่อยากฝากถึงดาราคนอื่นที่เคยร่วมงาน หรือที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับดิไอคอนอยากให้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงเพราะเชื่อว่าหลายท่านตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับตนที่ทำไปโดยไม่ทราบ และไม่มีเจตนา ซึ่งข้อมูลต่างๆ จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีและผู้เสียหาย ส่วนบอสต่างๆ ที่ไม่ใช่ดาราอยากเรียนว่าทำอะไรรู้อยู่แก่ใจที่ผ่านมาอาจเคยเจอกัน แต่หลังจากนี้จะไม่ยุ่งเกี่ยว บอยปกรณ์กล่าว และว่าเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะประสานนัดตนมาอีกครั้ง แต่ยังไม่ทราบรายละเอียดวันนัดหมาย